คลิปนี้เราจะมาเยี่ยมชมสวนของน้องโก๊ะกับพี่แอมกันค่ะ แล้วแข่งกันเก็บผลผลิตภายในสวนที่มีมูลค่าสูงสุดและต่ำสุดไปขาย ใครจะชนะมาลุ้นกันค่ะ
Let's go!
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
อยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมนะคะ
ใช่แล
นี่ตอน้นี้เราอยู่ในเกม
ว
Roblox นะคะเพื่อนๆ อยู่ใน map อะไรครับน้องโก๊ะ
ปลูกสวนครับพี่แอม
ใช่แล้ว Grow a Garden หรือปลูกสวนนั่นเอง
ใช่
เดี๋ยววันนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมสวนของน้องโก๊ะกับพี่แอมนะคะ แล้วก็จะมาแข่งกันว่าผลหมากรากไม้ของใครขายได้ราคาดีที่สุด
ใช
ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปชมสวนของแต่ละคนก่อนนะคะเพื่อนๆ
่
พร้อมแล้วไปกันเล
เย
ย ไปนะโก๊ะตอนนี้ที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือสวนของพี่แอมเองนะคะเพื่อนๆ
้ ใช่แล้ว
นี่ไปดูกันว่ามีผลไม้อะไรบ้าง
อู
นี่มาโซนแรกนะเพื่อนๆ
้
ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งชมวิวนะคะ
ว้า
นี่นั่งชมวิวแบบนี้
ว
ตรงนี้มีรถไถด้วยนะ
ไหนพี่แอม
นี่รถไถ
ว้าว
นี่รถไถเพื่อนๆไปดูผลไม้ดีกว่า
โอเคครับพี่แอม
ตรงนี้ก็มีองุ่นนะเพื่อนๆนี่องุ่น
อุ้ย มีองุ่นด้วย
ใช่น้องโกชอบกินไหม
ชอบกินครับพี่แอมอุ้ยมีกบ
นี่มีกล้วยด้วยนะคะเพื่อนๆไหนน้องโกบอกว่ามีโกโก้ใช่ไหม
ว้าว ใช่อุ้ยพี่แอมมีโกโก้
นี่เพื่อนๆโกโก้
โกโก้ทองก็มี
ใช่แล้วไปเพื่อนๆ ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นต้นไผ่นะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็มีต้นน้อยหน่าด้วยนะคะเพื่อนๆ
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว
ครับ
อุ้ยอู้
อะไรครับน้องโก
ทำไมต้นพี่แอมมันสูงจัง
อันนี้ต้นถั่วนะคะเพื่อนๆ นี่เหมือนในเรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เลยนะคะ
ว้าว แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ออกถือปืนมุ่งหน้าฆ่ายักษ์
ส่วนพี่แอมก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูสวนน้องโกกัน นี่ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แล้วก็อยู่ที่หน้าสวนของน้องโกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูสวนน้องโกกัน Let's go
ไป
ไปมีประตูกั้นด้วย ทำไมสวนน้องโกมันรกจังเลยเนี่ย
นี่สวน มันรกครับพี่แอม
โอ้ยมีสัตว์เยอะแยะเลย
ใช
ไหน่อันนี้คืออะไรครับน้องโก
นี่อันนี้เป็นที่ดูทีวีของน้องโก๊ะครับพี่แอม
นี่เพื่อนๆนั่งดูทีวีได้ด้วย
นี่มีตู้ไอติมด้วยนะ
ตู้ไอติมก็มีนี่เพื่อนๆตู้ไอศครีม
ใช
โอ้โหสวนน้องโกนี่มีผลไม้เยอะเลยนะครับ
่ ใช่สวนน้องโก๊ะมีเห็ดด้วย
โอ้โหเห็ดสีเขียวเพื่อนๆนี่เห็ดสีเขีย่ว
ใช
โอ้โหสวนน้องโกก็มีผลไม้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
มีผลไม้เยอะครับพี่แอม แต่ว่ามันดูรกไปหน่อย
มาน้องโกเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาเก็บผลผลิตที่คิดว่ามีมูลค่ามากที่สุดในสวนของตัวเองนะครับ แล้วก็เอาไปขาย เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะมีราคาเยอะกว่ากัน
โอเคครับพี่แอม
เริ่มจากน้องโก้ก่อนเลยน้องโก้ไปเก็บผลไม้ผลผลิต
นี่น้องโก๊ะนี่น้องโก๊ะเจอแล้ว
อะไรอะ
จุ๊บ
เก็บแล้วเหรอ
นี
โอ้โหมันคืออะไรอะครับน้องโก๊ะ
่ มันคือดอกไม้ครับพี่แอม
เพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่ามันชื่ออะไร ปาน้องโก๊ะไปดูสวนพี่แอมบ้างดีกว่า มาเพื่อนๆถึงสวนพี่แอมแล้วนะคะไปน้องโก๊ะเข้าไปด้านในกัน
ใช่
เดี๋ยวพี่แอมคิดว่าพี่แอมจะเก็บนี่เพื่อนๆ sugar apple หรือว่าน้อยหน่านั่นเองนะคะ
โอ้มี sugar apple เลยเหรอพี่แอม
นี่ sugar apple ใช่ครับน้องโก๊ะไปที่ขายกัน
โอเค เดี๋ยวน้องโก้ขายก่อนนะพี่แอม
ดูราคาก่อนนะอย่าเพิ่งขาย
โอเค
เดี๋ยวพี่แอมขออนุญาตดูราคาก่อนนะเพื่อนๆดูของน้องโก๊ะเท่าไหร่
อุ้ย
61,166 นะเพื่อนๆของน้องโก๊ะนะคะ
ใช่
จำไว้นะคะน้องโก๊ะ
โอเคครับพี่แอม
ต่อไปของพี่แอม
sugar apple
น้องโก๊ะอย่าบังสิ นี่ดูราคา เท่าไหร่ โอ้
โอ้ โห
736,000 กว่าๆนะคะเพื่อนๆพี่แอมชนะเย้
โอ้ ย พี่แอมชนะแล้วเพื่อนๆ
โอ้โหของน้องโก๊ะแค่60,000ของพี่แอมตั้ง700,000อ่ะเพื่อนๆ
น้องโกเอาไปขายดีกว่า
มาค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่หน้าสวนของน้องโก๊ะนะคะเดี๋ยวรอบนี้เราจะมาเก็บผลผลิตที่คิดว่ามีราคาน้อยที่สุดในสวนนะคะเพื่อนๆ
ใช่แล้ว
แล้วก็เราจะเอาไปขายแบบเมื่อกี้เลยนะคะ
ใช
เมื่อ่กี้พี่แอมชนะนะคะน้องโก๊ะ
ใช
ไหนน้อง่โก๊ะคิดว่าอันไหนมีราคาน้อยที่สุด
นี่น้องโกเก็บมาแล้ว
เอาเก็บมาแล้วเหรอไหนโชว์หน่อยอะไรเนี่ยสตรอเบอรี่ใช่ไหมน้องโก๊ะ
นี่ ใช่ครับพี่แอม
ไปสวนพี่แอมกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าสวนพี่แอมแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเก็บกันเลย
ไปโลด
อันไหนดีเนี่ยน้องโก๊ะที่คิดว่ามีราคาน้อยที่สุด อันไหนดีอันนี้ดีกว่ามะเขือเทศไหนไหนมะเขือเทศ นี่พี่แอมได้แล้วนะคะเพื่อนๆก็คือมะเขือเทศนั่นเอง
ใช่แล้ว
ไปน้องโก๊ะไปดูราคากันครับ
โอเคครับ
27 บาทนะคะเพื่อนๆของน้องโก๊ะนะคะเป็นสตรอเบอรี่ ต่อไปของพี่แอม อันนี้103 บาทโอ้โหน้องโก๊ะชนะนะคะเพื่อนๆ
เย้ เย้น้องโกชนะอีกแล้
โอ้ก็สวนพี่แอมมันมีแต่ของขายได้ราคาเยอะๆครับ
ว โอ้
ไป
ย
มาเพื่อนๆตอนนี้เราก็ชนะกันคนละหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปขอผลผลิตจากคนอื่นนะคะเพื่อนๆใครที่ไปขอผลผลิตแล้วขายได้ราคาเยอะที่สุดคนนั้นก็เป็นผู้ชนะนะคะ
ใช
ไปน้อง่โก๊ะพี่แอมให้น้องโก๊ะเริ่มก่อนเลย
โอเคครับพี่แอม
น้องโก๊ะกำลังพิมพ์นะคะเพื่อนๆ
โอ้ยเขาหายไปไหนนะ มันเป็นสระแอเฉย
โอ้โหน้องโก๊ะกว่าจะพิมพ์ได้ นี่น้องโก๊ะพิมพ์ไปแล้ว ขอผลหน่อยครับ ใครอยากได้เฮ้ยเขาถามว่าใครอยากได้
เฮ้ยเขาให้แล้ว
เฮ้ยน้องโก๊ะได้แล้วค่ะเพื่อนๆน้องโก๊ะได้แล้ว ไหนน้องโก๊ะได้อะไรโชว์หน่อยครับ
เดี๋ยวน้องโก๊ะพิมพ์ขอบคุณก่อนครับพี่แอม
ต้องขอบคุณด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวพี่เอ็มขอบ้างดีกว่า นี่พี่เอ็มบอกว่าขอด้วยค่ะขอด้วยค่ะขอด้วยค่ะ นี่ได้มาแล้ว ได้ไหมเขาจะให้ไหมเขาจะให้ไหมเย้เพื่อนๆเขาให้มาแล้ว เย้เดี๋ยวพี่แอมขอบคุณก่อนนะคะ มาเดี๋ยวให้น้องโก๊ะดูราคาก่อนนะคะเพื่อนๆ
ใช่
มันเหมือนกันเลยนี่น้องโก๊ะ
ใช่ครับพี่แอมมันเหมือนกัน
โอ้ยเท่าไหร่เมื่อกี้เหมือนจะเป็น13 ล้านโอ้ my god เท่าไหร่เอาใหม่ได้ไหมน้องโก๊ะขอดูอีกที
โอเคครับพี่แอม
โอ้13 ล้าน ต่อไปของพี่แอม
อุ้ยราคาน่าจะเท่ากันนะเพราะว่ามันเหมือนกัน
เท่าไหร่เท่าไหร่ อ้าวมันบอกว่าอ๋อพี่แอม
พี่แอมไปกดอันแรก
พี่แอมลืมกดเอาใหม่
ตุ๊ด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 
10 ล้าน โอ้ยของน้องโก๊ะชนะเพื่อนๆ ของพี่แอมแค่10 ล้านของน้องโก๊ะตั้ง13 ล้าน
เย้
น้องโก๊ะชนะ โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้สรุปก็น้องโก๊ะเป็นผู้ชนะนะคะน้องโก๊ะชนะไปตั้ง2 ตาเนี่ยเพื่อนๆ
เย้
พี่เอ็มชนะแค่รอบเดียวเอง นี่เพื่อนๆ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แครอทคิวด้วยนะคะ เอ้ยแครอทคิวนะคะเพื่อนๆ ที่มาให้ของกับพวกเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าคลิปหน้าน้องโก๊ะกับพี่แอมจะไปเล่น Roblox ใน map อะไร เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายลืมคำพูดตัวเองแล้ว